ทุกคน วันนี้พี่ส้มก็หลบมานอนบ้านนะคะเธอ ดากครึ่งชั่วโมงไหมไม่รู้ ไม่ใช่ว่ารักเจ้าของหรือพันไหนนะ เผอิญว่ามากินอาหารถึงฝนตกค่ะ นอนแน่งกรึบ โอ้ยยอ คุณหนูแต้ม กูว่าไซทำงานคอมดับคอมเปิด นี่เอง นี่คือตัวการ เจ้าคุณหนูแต้ม น่ารักนะทุกคนนะ คุณหนูแต้มนะ นี่แต่ว่าลูกชาวบ้าน เอ้ย ใครนะ อะไรนะ ตัวล่าสุดหนูถอ เธอ ถ้าหนูถอแบบสายพันธุ์ไม่ใหญ่ แต่ว่าตัวเท่าหนูแต้มก็พอน่ารักแล้วนะ พูดถึงนะ หนูแต้มก็ตัวเล็ก แต่ว่าเขาน่ารักโด แต่หน้าตาก็ตาก็ไม่ซกปรกเลยแหละ ฮัลโหล ไอ้นี่ไม่ใช่ขี้ตานะทุกคน รอยที่คุณแม่ฝากไว้ก็คือแม่มันนั่น แม่โอโม่มันนั่น โคนม <laughs> นี่ค่ะ ท่านประธาน ท่านประธานอ้วน อ้วนมาก ไม่ใช่อ้วนธรรมดานะ ลูกชาวบ้าน มาอยู่บ้านเขาแย่งทุกอย่างเสร็จไม่ว่า ยังอิจฉาเขาแล้ว นู้แลนู้ นั่งจ้องพี่ส้มนู้ สติไม่อยู่แล้วนู้ ส้มนายส้มอย่างอู้แล้ววะ
แย่งอาหาร
<laughs> มึงกันมาแย่งเขา <laughs> ปีทุบมันหมูดิน กูไม่เคยพบเคยเห็นแมวที่ไหนที่อะ มากินมาอยู่แหลงว่าบ้านตัวเองแล้ว แหลงว่าไม่ว่า มารบเขากัน <laughs> ถึงทำพรือนี่ ทำพรือนี่ ให้เจ้าบ้านไม่เอาไปซัดอัน มันทำได้ยังไงทุกคน มาตบอีปุ๋ยนะ เฮ้ เอ็นดูพรือ เอ็นดูอีคุณปุ๊กกัน น้องผ่านไม่ได้เลยนะเธอ น่ารักกับคนน่ารักนะ ไอ้ลูกชาวบ้านนี้ แต่กับแมวนี่ชาติ โอ้ย ร้ายกาจนะเธอ มันอายุเท่าไรไม่รู้นะ นี่มันยังอ่อนเลยนี่เตง ฟันไม่ใช่หักสักซี่ทีเว้ย ฟันขบเว้ยเธอ ต้องไปดัดฟันใหม่นะ ฟันเก๋นะเธอ พี่ศรีสุดหล่อของคุณแม่ ทุกคนเออ เราอันไม่ได้เลี้ยงปิด 100% แต่ว่าแมวเราอันอยู่ครบนะเธอ อยู่ครบ และแมวก็เนี่ย โอเค เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมากครับ คนดีของคุณแม่ อยากทำที่อยู่ให้ข้างบ้าน แต่ว่างบประมาณไม่เฟือนะคะทุกคน ปัจจุบันนี้แค่ให้แมวกินอิ่ม แล้วก็มีของมาปรนเปรอในแต่ละเดือนก็คือเขาสุดแล้วค่ะ ทำงานกันรัดดวงนี่คือหลุดไปท่อนหนึ่งแล้ว พี่ศรี โอ้ รักจังเลยอะ รักพี่ศรีจังอะ พี่ศรีน่ารักนะ ลูกตาบ้าน ถ้านิสัยดีเหมือนพี่ศรีสักครึ่งนี่ ใครๆ ก็รักกว่านี้นะ มาดูพี่ปุกปุ๋ยค่ะเธอ พี่ปุกปุ๋ยนี่เป็นแมวที่เลี้ยงง่ายที่สุดในบ้าน ไม่มีตัวไหนเลี้ยงง่ายหวาคุณพี่ปุ๊กแล้วเธอ แค่ส่งบรรณาการให้ครบนี้ โดบวันหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหน ก็คือพี่ปุ๋ยนอนได้ทั้งวัน ไม่รบใคร ไม่ว่าใคร ไม่น้อยใจอะไรทั้งสิ้น ให้อาหารเปียกแมวเลยอะครบ วันไหนมีปลาทูคือพี่ปุ๋ยจะมีแรงผิดปกติ น่ารัก อีคุณปุ๊กนี่เลี้ยงง่ายหวาเพื่อน นี่เป็นพรือตัวแรกตัวลูกชาวบ้านข่วนมาเออนี่ ต้องหยำตลอดเวลานะ ต้องคลำเพื่อรู้เป็นแผลสักนิดไม่ได้ ขนมันบังนึงมันเป็นหนองกันทุกคน หนูต่อ ไอ้เจ้าหนูต่อ ไอ้เจ้าหนูต่อ เธอนอนไปเลยนะ เอ็นดูนี่ ก็เปิดประตูให้ดู พี่ดอลลาร์สุดหล่อของคุณแม่ ลูกเทวดา ลูกประเสริฐ ตายแล้วเธอ ที่นอน ทำไมที่นอนหดได้ว่ายังไง พี่ดอลลาร์ ที่นอนมันหดอีกแล้วใช่ไหม หม่ามี้สั่งไซส์ใหญ่มาแล้ว แล้วตอนมามันก็ใหญ่นะลูก พอพี่ดอลลาร์มานอนแป๊บเดียวมันหดเลย ที่นอนหดอีกแล้วทุกคน หม่ามี้จะทำยังไงดีวะ ซื้ออะไรมาก็หดเล็กหมดเลยนี่ <laughs> ลูกบ่าวของคุณแม่ โอ๊ย ถูกไม่มีได้ปึ๊ด เลี้ยงตั้งแต่เกิด รักนะครับ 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 เธอแมวทุกตัวต้องการความรักนะ เพราะฉะนั้นรักให้แล้วก็สัมผัสให้ทุกตัว